เก้าสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าสิ่งที่เรากำลังดึงดูดกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งที่บอกว่าเรามาถูกทางแล้ว สัญญาณเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณ ขณะที่คุณกำลังฝึกหรือกำลังทดลองใช้กฎแรงดึงดูด คุณกำลังฝึกการดึงดูดตามความรู้ความเข้าใจที่คุณร่ำเรียนมา คุณจะรู้ว่าคุณมาถูกทางแล้วก็ต่อเมื่อมีสัญญาณเหล่านี้ และสิ่งที่คุณต้องทำคือการสังเกตตัวเองว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง สัญญาณที่หนึ่งคือ คุณจะสูญเสียอะไรบางอย่าง คำถามคือ ทำไมเราจะต้องสูญเสีย และคำตอบก็คือ เรากำลังถูกทดสอบว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองมากพอหรือเปล่า เรายอมที่จะปล่อยบางอย่างไป เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าหรือเปล่า เช่น บางคนอาจจะถูกแฟนทิ้ง เพื่อที่เราจะได้ไปเจอคนที่คู่ควรกับเรามากกว่า บางคนอาจจะตกงาน เพื่อที่จะได้ไปเจองานที่ใช่ หรืองานที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันเป็นการจัดเรียงตัวใหม่ของจักรวาล เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการ หรือสิ่งที่เรากำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรา มันเหมือนเป็นการเปิดทาง เพื่อให้เราเข้าไปอยู่ในลู่ที่เขาจัดเรียงหรือเตรียมไว้ เพราะถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเดิมๆทุกๆวัน แล้วฝันว่าชีวิตจะดีขึ้น มันต้องมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง ซึ่งบางทีระดับความรุนแรงอาจจะมากจนเราหมดกำลังใจ ล้มเลิก หมดศรัทธากับชีวิต แต่คุณเชื่อไหมว่านั่นแหละมันคือสัญญาณที่ดีที่เรากำลังถูกต้อน เรากำลังถูกต้อนเข้าไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เพื่อที่เราจะได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง ถึงสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเราต้องการอะไรจริงๆ และจะเดินไปทางไหน ซึ่งคุณจะถูกชี้นำทั้งสถานการณ์ ผู้คน สิ่งแวดล้อม ถ้าคุณเจอแบบนี้เมื่อไหร่ จงเดินหน้าต่อไป รับรองว่าข้างหน้ายังไงก็ดีแน่นอน สัญญาณที่สอง คุณจะเจอกับอุปสรรคและปัญหาทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ มันจะมาทุกรูปแบบ มันจะเกิดขึ้นทันทีที่คุณเริ่มขยับ คุณเริ่มปรับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ความคิด หรือการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อคุณเปลี่ยน สิ่งที่คุณเคยทำมาแบบเดิมๆตลอดช่วงอายุที่ผ่านมา มันกำลังต่อสู้กับสิ่งใหม่ที่คุณจะทำหรือจะเดินไป พูดง่ายๆคือ พอคุณจะเปลี่ยนตัวเอง กระแสพลังงานเดิมกับกระแสพลังงานใหม่จะเริ่มขัดแย้งกัน เพื่อที่จะเคลียร์ทางให้คุณเข้าไปอยู่ในลู่ที่ต้องการใหม่ จักรวาลจะเริ่มจัดสรร อุปสรรคปัญหาจะเริ่มขยับเข้ามาให้เราแก้ เพื่อที่เราจะได้ผ่านมันไป ยิ่งถ้าเรากำลังจะได้สิ่งที่ต้องการ เราก็จะยิ่งเจอ ถ้าในทางศาสนาพุทธ เราอาจจะเรียกว่าการเคลียร์กรรม หรือการชดใช้ให้มันจบๆไป เพื่อที่เราจะได้ไปเจอแต่สิ่งดีๆที่รอเราอยู่นั่นเอง ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังฝึกตัวเองให้เป็นคนดึงดูดแต่ความโชคดี ถ้ามันมีแต่อุปสรรค คุณสบายใจได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว สัญญาณที่สาม คุณจะมีสติรู้ตัวมากขึ้น คุณจะมีอารมณ์โกรธหรือฉุนเฉียวน้อยลง คุณจะรู้ว่าเรื่องไหนหรือใครที่คุณควรจะใส่ใจ หรืออะไรที่คุณควรจะหลีกเลี่ยง คุณจะไม่เข้าร่วมวงนินทากับเพื่อน คุณจะหลีกเลี่ยงอารมณ์ลบๆ คุณจะปลีกตัวออกห่างจากคนที่คุณรู้ว่าจะทำให้คุณอารมณ์เสีย คุณจะมีเพื่อนน้อยลง คุยกับคนอื่นน้อยลง และคุณจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น โดยไม่โทษหรือกล่าวโทษใคร เวลาที่คุณมีเรื่องราวหรือปัญหาที่คุณไม่ชอบใจ คุณก็จะทิ้งมันได้เร็วมาก และจะตีบวกได้ในทุกเรื่อง แต่ถ้าไม่ได้ คุณก็จะเลี่ยงออกมา นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณฝึกจิตใจให้มีแต่พลังงานบวกมาได้ระดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ สัญญาณที่สี่ คุณจะได้รับการติดต่อหรือพูดคุยกับคนแปลกหน้า หรือกับคนที่คุณรู้จักที่ห่างหายไปนานมากๆ หรือกับเพื่อนเก่า จะมีคนทักคุณ หรือมีคนเข้ามาคุยกับคุณ ซึ่งมันเป็นสัญญาณบอกว่าจักรวาลกำลังส่งใครบางคนมานำทางเรา มาชี้นำเราไปในทางที่เราต้องการ ฉะนั้นอย่าแปลกใจถ้าอยู่ๆคุณได้รู้จักกับคนแปลกหน้า หรือมีเพื่อนเก่าๆทักมา หรือมีใครบางคนแนะนำให้คุณรู้จักกับคนที่มีชื่อเสียง หรือคนที่คุณอยากรู้จัก เพราะนั่นมันเป็นสัญญาณที่ดีในการนำทางที่จะพาคุณไปเจอสิ่งที่คุณต้องการที่จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตนั่นเอง สัญญาณที่ห้า คุณจะเจอกับอะไรซ้ำๆ บ่อยๆ เช่น การได้ยินคำพูดเดิมๆ เจอรถสีเดิมๆ รุ่นเดิมๆ เจอบ้านทรงเดิมๆ หรือข้อความเดิมๆ ขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังจะดึงดูดอะไร เรากำลังดึงดูดอะไร เราสนใจอะไร เราจะเจอกับสิ่งนั้น โดยเฉพาะตัวเลข ซึ่งเป็นตัวเลขที่มันซ้ำๆ เช่น เลขตองหนึ่ง ตองสอง เลขสองสามสองสาม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ห้าห้าห้า แปดแปดแปด พวกนี้เป็นต้น ตัวเลขพวกนี้เราจะเจอบ่อยมาก และจะเจอโดยบังเอิญในหนึ่งวัน คุณจะบังเอิญเห็นตัวเลขพวกนี้บ่อยจนคุณชิน มันจะเจอแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่คุณดูนาฬิกา ดูไมล์รถ หรือคุณจะเจอในชีวิตประจำวัน นั่นแหละ มันบ่งบอกว่าจักรวาลอยู่กับคุณ อยู่ข้างๆคุณ และกำลังยืนยัน หรือ confirm ว่าสิ่งที่คุณกำลังดึงดูด กำลังถูกส่งมาให้คุณ คุณอยู่ในลู่นี้แหละ คุณมาถูกทางแล้ว ทำต่อไป มันเป็นการยืนยัน และการันตีให้เรารู้ว่า นี่แหละ เรากำลังดึงดูดสิ่งที่เราต้องการอยู่ สัญญาณที่หก คุณจะมีความรู้สึกว่า เหมือนกับเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่มันไม่ใช่ความฝัน มันจะคลับคล้ายคลับคลา เป็นเหมือนเราเคยมาที่นี่แล้ว เหมือนเราเคยทำแบบนี้แล้ว มันเป็นการเตือนว่าเราเคยทำสิ่งนี้มาก่อน เรากำลังก้าวไปอีกขั้น มันเหมือนควอนตัมฟิสิกส์ มันเป็นการก้าวกระโดดผ่านช่วงเวลา ที่มาบอกว่าเรามาถูกทางแล้วนะ บางคนอาจจะเรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่า เดจาวู สัญญาณที่เจ็ด ความฝัน คุณอาจจะฝันว่าได้ไปยังที่ที่คุณอยากไป คุณอยู่ที่นั่น คุณรู้สึกดีและมีความสุข มันเหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนเราล่วงหน้าว่าเราในอีกมิติหนึ่งกำลังจะบอกอะไรกับเรา หรือมาชี้นำเราให้เราเดินไปตามทางที่เขาบอก สัญญาณที่แปด คุณจะมีความรู้สึกอยากทำอะไรบางอย่างมากๆ จนต้องหาวิธี หาแนวทาง หาลู่ทาง เพื่อที่จะทำมันให้ได้ เช่น คุณทำงานประจำอยู่ดีๆ งานดี เงินเดือนดี แต่คุณอยากมีอิสระ คุณจะอยากทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้ตัวเองได้เป็นอิสระและคุณอยากจะทำมันมากๆ คุณจะเริ่มเรียนรู้ ศึกษา หาหนทาง ทำสิ่งที่คุณชอบ เช่น การขายของออนไลน์ เรียนการทำอาหาร การชงกาแฟ หาของมาขาย หารายได้พิเศษ คุณจะอยากทำมัน และคุณก็จะชอบมันด้วย นั่นแหละ มันกำลังมาบอกคุณว่า นี่แหละคือเส้นทางที่รอคุณอยู่ คุณควรจะเดินไปทางนี้ สัญญาณสุดท้าย สัญญาณที่เก้า คุณจะกลับไปเป็นคนเดิมไม่ได้แล้ว ถ้าคุณฝึกกฎแรงดึงดูดมาสักพัก เช่น เมื่อก่อนคุณเป็นคนไม่ยอมใคร ใครมาว่าไม่ได้ ใครนินทาคุณไม่ได้ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง คุณจะตามไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุด โดยไม่ยอมง่ายๆ แต่ถ้าคุณฝึกตัวเองให้มองโลกในแง่บวก มองทุกอย่างตามความเป็นจริง คุณจะไม่ใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้เลย คุณจะมองทุกอย่างตามความเป็นจริง และคุณจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คุณจะมองข้ามปัญหา ทะลุไปถึงวิธีแก้ไข คุณจะไม่ขุดคุยใคร แต่คุณจะเดินไปข้างหน้า คุณจะไม่เอาตัวเองไปคลุกอยู่กับคนลบๆ หรืออารมณ์ลบๆของใคร เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ดีกับตัวคุณเอง คุณจะอารมณ์ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เป็นทุกข์น้อยลง นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมาก ที่กำลังบอกคุณว่า ชีวิตคุณกำลังจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง จิตวิญญาณของคุณกำลังได้รับการพัฒนา คุณเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายๆคนได้ และจงรู้ไว้ว่า คุณกำลังพบเส้นทางของตัวเองแล้ว จงเดินอยู่บนเส้นทางนั้น และความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณ คุณจะรู้สึกมีความสุขจากภายใน สำเร็จจากข้างใน และสิ่งที่คุณอยากได้ หรือสิ่งที่คุณดึงดูด มันกำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ เขารอคุณอยู่ และคุณจะได้พบเขาในที่สุด ลองเช็คตัวเองดูนะคะ ถ้าคุณกำลังฝึกใช้กฎแรงดึงดูด คุณได้รับสัญญาณอะไรบ้างแล้ว และจงฝึกต่อไป ลงมือทำ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ